ป้าก็เห็นเจ้าป้าก็เห็นเจ้าป้าก็เห็นเจ้าเห็นกับมึงโดดโดดโดดไปว่าว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาพบกับแอดมินไอนะคะท่านผู้ชมเนาะในคลิปนี้นะคะมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปสอบถาม ไปสอบถามตัวเลขกับแม่เนานะคะว่า ในงวดที่จะมาเนี่ยงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นี้นะคะ แม่เนาชื่นชอบตัวเลขตัวไหนเป็นพิเศษไหมนะคะท่านผู้ชมเนาะในคลิปนี้นะคะมินก็จะขอมอบหน้าที่นะคะให้กับคุณแม่แอดมินฝ่ายกาฬสินธุ์เนาะท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้มินก็ไม่ได้ลงไปที่กาฬสินธุ์เลยนะคะ ก็ขอมอบหน้าที่ให้กับคุณแม่แอดมินที่อยู่กาฬสินธุ์ก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชมเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปฟังตัวเลขจากปากแม่เนากันเลยนะคะท่านผู้ชม
มันก็ใส่เดียวเขาเจ้าก็มากิน
อืมถ้ามาขำมาคูนข้างนอกมันนี้เนาะ
บ้านมาต้นใหญ่คักแต่คือ
ให้โชคให้ลาภเพิ่นปี
ต้นใหญ่อีหลีเนาะ
เบิ่งลูกสาวเพิ่นก็จักความไม่ใหญ่
ฮะ
ลูกสาวเพิ่นก็จักความจะค้ำแม่ไว้เบิ่ง
มันมาแล้วมาก่อน
เนาะ วิล่ะแม่นความเล่าของบ่ได้มึงเดี๋ยว
เออ ต้องค้ำแม่ไว้คักเบิ่ง
เอาไปไปดูจบ นี่ล่ะ
มาแล้ว
ยันแม่เพิ่นล่มไหม
มีคนใหญ่
มาแล้วเด้อยู่จอดแล้ว
เพิ่นม่านแล้วเพิ่นม่านแล้วค่ะท่านผู้ชม
คันออกกันนะคันออกกันปีกล้วย
ซ้ำท้องปุ้งตัวนี่
เออ
แต่มัน
โอ
ลูก้
ย บอกเลขคิวขนาดเลยหนึ่งแปดเข้า
เออ
น้ำ
ตรงๆเลย
ผมจะออนลูกสาวเพิ่นว่ามาค้ำ
นี่ไม่ใช่มาทำ
ฮะ
แม่ไว้
แม่นแม่
กินแต่น้ำชมน้ำหวานน้ำแดงดอก
เออ
โอ
เพิ่นกินหยังแล้วพ่อใหายเพิ่นแล้วยังน่ะ
้
น้ำชมน้ำหวานน้ำแดง
นี่แม่ อันนี้ก็ข้ามที่ข้าม
อ๋อ
กล้วย
แม่นี่นี่ก็ได้นะ
ครับ
นี่มาข้ามแม่
ครับแมนอยู่
คือยังไงคือยังไงก็
โอ้เพิ่นค้ำกันดีเนาะ
กินยังไงกินยังไงว่าได้
นี่นะโอ้เป็นคู่พวกเจ้าว่าอี
อืม
บอกเพื่อนพ่อ
กตัวนี้คู่นี่ตัวนี้ก็มีได้เด็กก็ได้อยู่เลย
พ่อนี่พ่อถ้าหาเขาหา
ครับ
ศูนย์สอง
ครับ
แล้วแต่พอสิให้กิน
นั่งกินข้าวกินน้ำ
จะได้ลูกแล้ว
นั่งกินข้าวกินน้ำจะตั้งใจ
อุ้ยหล่ะเขาเลือกมึงมางามทักอุ้ยหล่ะเขาต้นใหญ่
ค่ะ นี่แต่ต้นงามๆตัวนี้
เออเพิ่นค้ำแม่เพิ่นไหวเบิ่ง
อืมค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ต้นใหญ่คักแต่เขาแม่นเป็นวิกล้วยบ่วิใหญ่พอโทษบ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แมน
มีแต่ลูกค้ำไว้เบิดเบิ่งลูกเพิ่นจะค้ำไว้ทุกอย่างโอ้ต้นนี้แฮงเพิ่นแฮงค้ำคักมัน
นี่ มาตอนที่แรกสุด
งามคักแต่ว่ามาต้นใหญ่ไงมาถือตลอดต้น
ครับ บ่ใหญ่ เพิ่นค้ำกันไว้คัก
มันก็เพราะ
ผมว่าไปก็กล้วย
แต่ผมว่า
ต้นนี้บ่ถึงตลอด
ต้น
แม่น
ต้นนี้ก็ถือเท่ากัน
โอ
ต้นนี้ติดมาตลอด
้นะคะท่านผู้ชม
ทุ่มนี่บ่ปานใดเด้
จัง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 หนึ่งได้แต่สองต้นนั่นนะ
ครับ
ต้นนี้ก็ใหญ่
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อแหล้ว
เพิ่นยังบ่ใหญ่
บอกว่าถึงมาเจ็ดงวดแปดงวดนี้เนาะคันถึงอีกนี่
เพิ่นยังบ่ใหญ่ไปข้างใน
อ้าวก็ไม่
งวดนี้มั่นใจในตัวเลขอยู่บ่พ่อ
มันเลยนี่ตัวเลข
ครับเพิ่นมาเพิ่นมา
ฮะ
พอคักไปดีก็จะว่าคักอยู่
เพิ่นกำลัง
พ่อว่าเห็นชัดแม่นบ่
คุณนะ
แน่นอนเลยแม่นบ่พ่อ
แน่นอน
พ่อย้ำตัวเลขให้ไหมเนี่ยค่ะ
เอาเอามาเจ้าหกตัวได้บ่
เออเพิ่นตั้งของเพิ่นมา
จ้า
โอ้สมบัติสมบูรณ์ครับเนาะ
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
หกสี่หนึ่ง
ผมก็บ่อึดก็อยากเนาะ
สองเจ็ดแปดหกสี่หนึ่ง
ครับ
นี่ไม่ใช่มาค้ำเมียไว้ครับ
ค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ก็ค้ำแม่ไว้เดี๋ยวนี้นะ
ทั้งเครื่องมันมันตัวทั้ง
ครับ
สองเจ็ดแปด
นี่ก็ค้ำแม่ไว้
คำแม่ไว้คักผมว่า
หกสี่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ไงไง ปูนไงนี่นะ
แต่ว่า แต่ว่าทีหนึงนี่เขาต้องเขาต้องซ่อนเขาต้องซ่อนขึ้นไปอยู่ที่
ที่บ่สองคนมันบ่แบบ
นี่ค่ะต้นกล้วย
สองเด้อ
ครับครับครับ
มันเคยเป็นนะ
ครับครับให้ให้กันกันไว้นะจังน้อยเนาะ
กันกันไว้
ครับ จากจากที่หนึ่งกับกันไว้แน่ขึ้นไปแน่แต่มันเป็นตีสองครับ
ที่สอง
ต้องต้องขึ้นต้องลงน้ำเนาะพ่อ
ต้องเป็นตรงตรงนั้นเด้
โอ้
พิจารณาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ตามตัวเลขที่คุณพ่อบอกนะคะ
ยินบ่ ศูนย์สี่สี่ศูนย์มันเขาละ ผมว่ามันถือเลขดังเขาบอกซื้อแล้วแม่ป่ามันสิบ่ได้
แต่ว่าให้มันเขาหัวที่แปดมันสิบ่ดัง
ฮะ
เขามีดูเขามาดูเขาออก
อิหยังก็พ่อ
บอก
มันสิบ่ดังโพดว่าเขาหัวที่แปด
เขาตายท่าม่านแล้วว่าแล้วเห็นคนอื่นแล้วว่าเขาตายท่าม่านคือเขาเรียกเจ้าโมเจ้าทุ่มต่างทายมาก
จังวะ แต่พ่อมันใจบ่หนูถามนะ
มันใจอยู่
นายเห็นตัวเลขอันนี้
เออ
แล้วว่า
มันใจอยู่
ถ้ามาส่วน
โอ
แต่ว่า
้
หัว
ได้จัดไปหรือยังนี่พ่อจัดหรือยัง
พ่อว่ามันอยู่ ฮะ ให้แม่จัดไว้พ่อจัดแล้ว
พ่อจัดตัวใดไว้
จัดสี่สองไว้
จัดสี่สองสี่หนึ่งบ่มีบ่
เนี่ย ทีหนึ่งบ่ทันได้จัด
ข่อยซื้อแล้วสี่หนึ่ง
บ่ท่านได้เห็นบ่
คือว่าแม่แม่
ศูนย์สี่สี่ศูนย์ข่อยซื้อไว้คุณเป็น
ทีหนึ่งแม่ซื้อไว้แล้วนะ
ซื้อใบตะลี่เลยข่อยว่าเขาบ่คักข่อยจะซื้อ
บ่ ฮะ
แม่ซื้อไว้แล้วทีหนึ่ง
หวยใต้ดิน
สี่หนึ่งซื้อไว้แล้ว
ข่อยซื้อว่ามันสิบ่ได้
ซื้อไว้แล้ว
โอ
แล้วว่า
บัด้พ่อได้เอาสี่สอง
บ่ซื้อไว้
โอ้พ่อเอาสี่สองอ๋อสลับกัน
เออ
โอ้ยแห้งมันสูบยาบ่ดีอยู่เนี่ย
จูบ
แม่แม่เพิ่นจัดไปแล้วสี่หนึ่งพ่อเอาสี่สอง
บ่เดี๋ยวพอยามันสูบกัน
เออ
ก็เอาแล้ว
นะคะท่านผู้ชมเอาเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
สูบยากัน
เออเป็นแนวทางเป็นแนวคิดความเห็นเป็น
ค่ะขอบคุณ ถึงทิศจะว่ากันเนาะพ่อเนาะ
เออ
ว้ายบ่ต้องได้บ่ได้จริงก็ได้ไปเรื่อยๆเนาะนะตั้ม
เป็นไม่ว่ากัน มันได้แท้ๆละ
ครับ
พ่อว่าได้แท้ๆ
เออ
ออก
นะคะท่าน
ไป
พรรษาคน
ผู้ชม
เรื่อยๆ
ยังคิวคักนี่วะ
อืม
อืม
แม่เพิ่นจัดทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็พ่อจัดทีสอง
มักทีหนึ่งเนาะ
ค่ะพ่อ
ให้จัดขึ้นไว้นะ
กับเอาวัน
ถูกต้องพ่อ
เออ
ศูนย์สี่สี่
ถูกต้องค่ะ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์สามสี่สี่สามกับสี่หนึ่งแบบนี้นำว่าไอ้พวกไปซื้อตัวไรอีวัน
ค่ะ
โอ้ยเราซื้อเถอะเด้อเราซื้อบ่ซื้อหน่อยอยู่เนาะไป
ค่ะ
ถือถือไหลว่าเราก็ยังไม่หัวมันเด็กที่หาหมื่นถึง
อืมไอ้เขียวเห็นคือเขาบ่นั่นตัวเดียวกันบ่นี่เห็นคือกันตัวเดียวกันหมดทุกคน
มันใส่เจ้า
เดี๋ยวกันไม่ทุกคน
จัง
ไอ้เขียวก็เห็นตัวนี้
แต่ทำถึงยังว่าคือ
พอแห้งก็เห็นตัวนี้
มาทำแล้วยังว่าคือ
คุณแม่เน่าเพิ่นก็เห็นตัวนี้
ครับแมนอยู่
ไม่บ่ทำเจ้าว่า
แมนตัวเดียวกันหกสี่หนึ่งเด็กค่าย
ก็ แสดงว่าอยู่น้ำกันเห็นตัวเดียวกันหมดเนาะ
เดี๋ยวกัน
เอาค่ะท่านผู้ชม
นี่บอก ดวงเจ้าดีเด้ผู้ใดมาบ่บ่บ่อันเด้แต่
นะ
โอ้ขึ้นแม่นบ่
ว่าได้ บ่บ่ขึ้นง่ายปานนี้
จะบอกข่อยเมื่อน่ะข่อยยังเห็นบ่คักเด้
ครับ
ที่เจ้าว่าหมู่เจ้าคือดวงเขากันแต่ใด
แต่ว่ามื่อนี้ข่อยก็เห็นเบิ่งคักๆก็เห็นแม่นความพ่ออยู่
ดวงเด้ดวงบ่
แม่นปะ
แม่น
เขากันบ่เด้
มื้อนั้นหนูยังเห็นบ่คักหนูเอาเขียวให้เบิ่ง
เที่ยว แม่นบ่ได้ได้ก็สร้างให้ถึงว่าชื่อเอารถชื่อเอาตะเลขก็ได้
เอาเอา
ค่ะ
พอว่าเอานะ
ได้กินได้ว่า
ทำไปเห็นทำไป
เสียตัวเลขก็ได้เนาะยายเนาะ
เออเราว่าบ่
ให้ให้ไม่โชคไม่ลาบอีกให้เห็นชัดๆจริงๆนี่นะ
บ่ ซื้อน้ำก็สร้างเด้อเราว่า
ค่ะ
พอ
ครับ
ซื้อไม่ให้เรา
เอาท่าน
มาอยู่
เดียวเฮา
ผู้ชม
บักคำ
เราว่า
เป็นแนวทางไว้พิจารณาเอาเด้
ให้เห็นจริง
นี่แหละ
อนะคะ
ให้เห็น
จึง
ท่านผู้ชม
ชัดเจนรอด
ที่บอกผู้ใกล้มือจังไปเหยียบไว้เด้อเนาะไอ้ทำ
ให้มีโชคมีลาภสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ
อืมค่อยให้พ่อใหญ่เฮาไปเหยียบกองสลากแม่นผู้อุ้มลูกกันเนาะ
จังไปเออ เออ
งานอยู่ข้างๆบ้านยายนะ
โอ้เรามาดูอยู่เห็นแล้วยังมาดูเวลาเข้าไปเราอ่อน
เออหลานข่อยเนาะ โอ้หลาน
นี่
ยางไป
ข่อย
ยายต้อง
บอก
อื้อ
หมานเถอะเด้อเพิ่นว่า
อ่า
หลานข่อยหลานสาวข่อย
ค่ะ
จุ่มหมูข่อยแล้วมันมันเบิดอยู่
อืม
เราบ่เคยถือเลขเราเคยถือเนาะท้องเทียนน่ะแปลงดีใจบริษันถือซาบาทดีใจได้บริษันถือ อี
โอเคซื้อเลขเขาไม่เคยซื้อเลข
มันได้คือเด็กคือเด็กวะดีใจบ่ฉันว่าอีป้าพันวานข่อยสิซื้ออีกได้อีป้าไงจะมาถามกูให้สุมึงเอาในอันสุนั่นเพิ่นรวดข่อยว่า
ค่ะ
สุอยากได้สุเติมมึงเอาตัวเพิ่นได้ถามหลานเพิ่นเอามาแล้วกูสิเปิดมันไม่ใหญ่อยู่นี่เพิ่นว่ามื้อเช้าโอ้ยเดือนนั้นอยู่ว่าซั่นบักอันว่าสิให้มึงน่ะแม่มึงแต่ไม่ใหญ่เฒ่าผู้เดียวเฮ้ยเพิ่นว่า
ค่ะ เขาเบิ่งเจ้าแล้วเขามีความสุขแฟนคลับกับอารมณ์ดีนะแม่พ่ออารมณ์ดี
หลาน เออ เออ เอี้ยววันก็พ่อใหญ่ว่ามึงเบิดมือติเฮ้ยบัดนี้ผัวมันมาคือมึงหยังทักแกบัดมามึงบัดมาหัวน้ำเมียเฮ้ยผมว่าเด้อตัวอีวันว่าให้ผัวเพิ่นบัดบัดมาหัวน้ำบ่อยากมึงบัดบ่อยากเศร้าบ่สั่นบ่ว่าให้ผัวเพิ่น
อืม
ว่ามึงบัดมึงไม่ไงโอ๊ยกูละว่าหยังกูว่าเอาเป็นหัวน้ำบ่สั่นเมียเพิ่นว่าเปิดมึงอีกก็น่ะเถาวันคือมันแต่มึงแต่ไม่ไงเฮา
แฟน อืม
ร้านเคยข่อย
เราอารมณ์ดีเนาะคนเบิ่งเขาเจ้าบอกว่าโอ๊ยถือก็ถือกับไปหาแม่เน่าเด้อเด้อมีความสุขเวลาแม่เน่าเว้าว่าซั่นน่ะ
เออผัวอะไรเออ มันอีเลย
ติดตามเบิ่งเบิ่ง
ค่ะ
เออ
เบิ่งเบิ่งจนจบ
ว้ายมึงน่ะก็มึงอีกผัวพันว่ามันมึงอีหยังแต่อีวันพันว่าห้วยกูก็มึงไม่ไงกูเนาะกูมึงป้ากูเนาะพันว่ามึงอีหยังเล่าพันว่าเอ้ามึงพันว่า
ค่ะ
เบิ่งแล้วเขา
มึงน่ะปวดหัวย้อนปุยกูมึงอีกเนี่ยมันจบเหรอ ว้าวว่าสัน
เขาสิเฮ็ดยาวๆเบิ่งเอายายบาดนี้
บัดนี้นั้นน้อยข่อยก็โทรมาเนาะ อันดาว่า
เขาก็กดติดตาม
แม่เพิ่นว่าอีแม่ใหญ่ข่อยสิมึงหยังข่อยก็บ่ได้เมืองข่อยโทรก็ไปโทษบ่ข่อยเมืองมันมึงเจ้าบ่ให้ข่อยเอาไปใส่
อืม
มันบ่ให้มึง
ค่ะ
สิมึงแม่ใหญ่เฒ่ากูบ่ให้มันฮอดโทรเลยบ่ายเมื่อคืนก็โทรมานอนไปไงสิมาอยู่ในแม่ใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากมาเยอะไม่ใช่
อันแฟนคลับนะว่ามันแฟนคลับเจตังนะเขาบอกว่าโอ๊ยแม่เน่าน่ะเป็นนางเอกช่องเจ้าไปแล้ว
หลานบอก
เจตังว่าสั่นเจ้าว่าเป็นนางเอกเด้อแม่เน่าเป็นนางเอกได้เดี๋ยวนี้
มันก็ว่าเนาะ มันว่าเนาะอีแม่เพิ่นว่าแม่ใหญ่เพิ่นว่าโอ้เก้ต่างดังไว้อยู่ฟาร์มก่อนนี่เพิ่นว่าซ่านว่าเก้เพิ่นว่าโอ้ยแม่ใหญ่เพิ่นบอกเดี๋ยวเพิ่นมึงอีมึงเก้ต่างว่าเพิ่นว่า
เบิ่งได้อยู่ใกล้กัน
เพิ่นว่าเนาะอันน่ะถ้าเมืองบ่น่ะถ้ากับเมืองอยู่มันว่าได้หกเมืองนี่หยังนี่ล่ะข้อย
เขาเจ้าคอมเมนต์ดี
ครับครับ
ก็บ่ฮู้จักเนาะบ่ค่อยสิเมืองอีกอยู่เมืองอื่นมื้อนี้บ่ค่อยค่ากินเยี่ยงกันอยู่เดี๋ยวนี้ว่า
อ๋อเขากินเลี้ยงกันอยู่
เขาเจ้า
เออ
ในงาน
เขาเจ้าจอบถ่ายตัวนี้ลงย้ำใดเขาเจ้าก็เบิ่งย้ำนั่นตัว
เออเออ มึง ข่อยออกมาเนาะพ่อใหญ่เนาะหลายๆคนว่าสายเท่ากูอยากอายได้สวยบ่ได้
เขาก็สิเบิ่งกัน
ไม่ยายไม่ยายข่อยมึงว่าเจ้าอยู่แตกตึม
ค่ะ
เขาลงมาเขาลงเขา
ตึมอยู่ สู้คือได้สดแถวว่ามันบักมะกับมาในมือเท่าแก้ของขายของไม่ยายเจ้าคือดังแถวว่าคนมาว่าไทยเอาข่อยเนี่ยเราว่าว้าว้าวเว้ยตันเว้ยตันมาไทยกับมาไทยตรงเล่เลขตัวนี้บอกกูสิบอกแล้วมาไทยหัวเลยตีตายอันผู้แม่นั่งนั่งคือกันนั่งมองคือกัน
ค่ะ มันเป็นความบังเอิญถ้าได้มาเจอกันเนาะแม่เนาะ
เออ นั่งมองคือกัน
เป็นบุญวาสนาของ
เนาะพ่อเนาะ
แม่เพิ่นว่าก็เห็นเจ้าเลยแม่เพิ่นว่าเห็นอยู่ใส่อะไรล่ะอยู่ในถึงหัวกว่านี้ละเพิ่นว่าเออเมืองรถอีละ
มีโชคมีลาภบุญวาสนา
น่ะต้อยกะแล่นมาเนี่ยบัดป้าป้าน้องที่เมืองแม่ป้าอยู่เด้มือนี่
ค่ะ
อะไรไปวันแกงเหรอโอ้ยไปเจี๊ยบเจ็บมาแล่นมาหาข่อยวะมือได้ต่างมือเพิ่นจะอันใหม่ข่อยเด้
ค่ะ บอก
ปลาก็บ่อึดกินปลากดนี่เขาเจ้าก็มาให้ยายบัก
ครับ
บ่แม่
แตงสุกแดงบักสุกอีหยังบ่อึด
แม่ไปตลาด
หมักย่องหมักแง้วพวกจังเจ้าก็มาขายก็เอาเอามาใส่ตาไว้ให้เอากิน
อืมค่ะ
เขาเจ้าให้
กลับมาเทือเต็มตาได้บ่ยาย
อื
เจ้าให้ตัวเขาได้ไป
กลับจากตลาด
ม
ขอข่อยก็นั่งเขาเจ้าเอามาให้ข่อยรวด
ค่ะเอาแม่บอก
เออเขาเอามาให้ข่อยจังมเจ้ามาขายนั่งใกล้ๆกันมานั่งสิเขาเจ้าโอ้ยยายว่าข่อยดีมานั่งข่อยก็บ่แพงแล้วก็มาใส่กระตาเขาเจ้าก็ให้ข่อย
ค่ะ เขาเขาเจ้ากับเจ้ากับหูจัก เขาหูจักเจ้าหลายพร้อมได้เดียวนี่
อืม อืมจักตัวข่อยบ่จักเขาปานใดเด้
เจ้า เขาว่าน้ำหาเจ้าว่านั่งอยู่หมองใดอยู่ในตลาด
ข่อยบ่ฮู้จักแล้วเขาฮู้จักน้อยๆทำข่อยบ่ฮู้จัก
เขาหูจักเจ้าเจ้าหูจักเขา
บ่ข่อยบ่จักเลยเขาไม่ไงไม่ไงจักผู้ใดมาเอิ้นข่อยก็เว้านำ
บอก
เออเดี๋ยวอีหลากูก็บ่ล็อกคนได้สูข่อยก็ว่า
โอ้ยเขาเบิ่งแม่เป็นหกหมื่นเจ็ดหมื่นเนาะ
อืม อืมอืมเขาก็ฮู้จัก
แต่ละคลิปก็เบิ่งตลอดเลย เขาว่าโอ้ยบ่มีหยังก็ได้เบิ่งแม่อารมณ์ดี
เนาะมือยังหลายได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็หลายได้มือนี้เดี๋ยวนี้
ค่ะ
อยู่ห้องไม่บ่อยากอีหยัง <laughs> เอิ้นแตกตุ่มๆอยู่เนาะพ่อใหญ่
เออเฮ็ดให้หยังล่ะติ
อีเอออีนางปู่ว่าไม่ไม่ไงกูสิเมืองเจ้าก็นั่งว่าน้ำแข็งที่ติดกูสิไปเมืองเจ้าเมืองกูเฮ็ดหยังก็จังเมืองกูตกไปว่าบ่บ่น้ำติดมากกูสิน้ำแข็งกูสิไปเมืองเจ้ากูสิไปเอาเลขเออเมืองโดดมันก็ทายมาหันน่ะมีก็มีอยู่หันน่ะก็ว่า
เออ ค่ะ
หัวแตกตุ่ม
เลขกระทายให้เบิ่งอยู่เนาะแม่เนาะ
บาดน้ำเมืองเอิ้นมาใส่อยู่แบบใจช่องบอกแค่แม่ป้าก็เห็นเจ้าเออเห็นก็เมืองโดด
ครับ
โอ้
ข่อย
ย
ว่าวะข่อยว่าแม่ป้าข่อยเมืองเจ้าเมืองโดดข่อยก็ว่าสิ นับเปียวพูดเปียวน้องน้องไผ่ข่อยก็ว่านี่เมืองแม่ป้าคนเมืองโดดบ่มีเวียกดอกสูทันดอก อันเพิ่นเป็นผู้เพิ่นเอาออกจากผู้แล้วเพิ่นสิ้นไปตายเมืองเนี่ยเมืองแม่ป้าเนี่ยสูง
นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเฮาก็สิได้เอาเงินให้คุณแม่
นั่นแหละผมเรา
คุณแม่เน่านะคะ
จ้า
ท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพิ่นก็ได้ฝากมา
เอาแล้วอ่าน
ฝากคุณคุณแสนสุขทองทองชุ่มครับ ทองชุม
ทองชุมสองร้อยบาท
ทองสองร้อยบาทครับกับแม่ติงเพิ่นกับบริจาคมาห้าร้อยบาทนะครับกับแบ่งให้แม่เน่าไปสองร้อยให้ไอ้เขียวร้อยหนึ่งก็ให้ค่าน้ำมันเจ็ดตังสองร้อยบาทรวมกันเป็นห้าร้อยบาทเนาะครับเนาะ
เออแม่นตัว เออก็คือเออ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่ คุณแม่ติงกับคุณแสนสุขนำเป็นอย่างสูงด้วยครับ เด้อที่มาแบ่งปันน้ำใจเนาะ
ว่างวดนี้สิได้หลาย
วันนี้ก็ให้เพิ่นถืออีกอ่ะค่ะคุณแม่คะ
ครับ ยายเพิ่นถืออีกบ่ยาย
ถือตัว
ให้ถือเนาะ
ถือตัวถืออีกแล้ว
ให้แฟนคลับถืออีกนะเด้อแม่เด้อ
จ้าถืออีกถืออีถือ
คุณแม่ก็แบ่งให้ไอ้เขียวได้ร้อยหนึ่ง
จ้าจะใหายอยู่ใหายอยู่
ครับแบ่งให้ไอ้เขียวเพราะ
ค่ะ
ใหายอยู่แล้วก็ใหายใจร้อยใหายสุเทียนั่นล่ะแม่
ว่าบ่บ่ลืมแหลกมาครับ
ให้
ครับ
ให้ลูกอยู่
เถอะ เอาขอบคุณคุณแม่หลายๆอย่าลืมให้โชคให้ลาบ
ขอบคุณคุณแม่เออที่
ให้ใจแท้
ให้โชคให้ลาบแฟนคลับแฟนช่องเด้
แบ่งปันโชคลาภ ครับ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับ
อแม่เด้อ
โอ้หลายคน
คลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ มินก็ฝากกดไลค์กดแชร์
เอาแม่บอกที่ล่ะ
แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง i Star Channel ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ขอขอบกดแล้วก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมขอขอบคุณคุณแม่ฝ่าย
แม่เน้น ตัวใดเอาเอาก็ดู ค่ะ
กับประหยัดพุทธเนาะกับสามสามเนาะยายเนาะ
กาฬสินธุ์นะคะ คุณแม่แอดมินฝ่ายกาฬสินธุ์ที่ไปติดตามตัวเลขกับคุณแม่เนามาให้นะคะท่านผู้ชมโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้